จตุรมิตรวิทยาคารสราน
ท่านผู้อำนวยการชัยพรศรีมาศเกิดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิต สาขาเคมี มหาวิทยาลัยนเรศวร ระดับมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย บรรจุเข้ารับราชการครู ณ โรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคม จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง หลังจากนั้นปีพุทธศักราช 2551 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนใหญ่ อำเภอแวงใหญ่
ปีพุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพลพัฒนศึกษา
ปีพุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลานวิทยาคม ปีพุทธศักราช 2566 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร ท่านรองผู้อำนวยการกิจวัฒน์แสนศรีระ เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2514 สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิต สาขาศิลปศึกษา สถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ ระดับมหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุเข้ารับราชการครู ณ โรงเรียนท่าเสาพิทยาคม จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปีพุทธศักราช 2539 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนสีชมพูศึกษา จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2552 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมแพศึกษา จังหวัดขอนแก่น หลังจากนั้น ปีพุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร จังหวัดขอนแก่น ตลอดระยะเวลาที่ท่านผู้อำนวยการชัยพรศรีมาศและท่านรองผู้อำนวยการกิจวัฒน์แสนศรีระดำรงตำแหน่งอยู่ณโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร ได้ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ศิษย์เก่า คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร พัฒนาโรงเรียนอย่างก้าวกระโดดในทุกมิติ อาทิ การส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนตามจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มุ่งพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้โอกาสทางการศึกษา โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข การส่งเสริมขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในโอกาสต่างๆ พัฒนาอาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ของโรงเรียน ให้มีความเหมาะสม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน และอยู่ในช่วงของการดำเนินโครงการก่อสร้าง โรงอาหารแบบ 101 ล/27 พิเศษ ปรับปรุงชั้นบนเป็นโรงพละศึกษา และโครงการพัฒนาด้านอื่น ๆ อีกมากมาย พัฒนาการเรียนรู้ยกระดับ พัฒนาขับเคลื่อนการศึกษา พัฒนาภูมิทัศน์ ทัศนา พัฒนารู้หน้าที่มีน้ำใจให้อดทน